Yes yes yes
เออว่ะเพื่อนตายหาย
yes yes yes
เหี้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยด่านเดี๋ยวเนี่ย
เฮ้ยมีไก่ด้วย
เฮ้ยไอ้ไก่
ไก่มีตูด
ไม้ไม้ ไม้ไม้ไม้
ไก่มีตูด ไก่มีตูดนี่
เฮ้ยไก่
ไอ้ยมันบิน
ตัว อะไรอ่ะ
ไอ้มันบินด้วยอ่ะ
พวกคุณไหนวะทำไมผมโคตร
ไปตามแดงด้วยเออฮะ
เฮ้ยมันตี
เอา อุ้ย
เนี่ยมันตกใจหมด
ใครตายอ่ะ ใครตายวะผมเห็นคนตายตรงนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ฮะอะไรไม่เห็นอ่ะ
มีใครได้ยินผมไหม
ไม่ได้ยินผม
ได้ยินครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยิน ไม่ได้ยินเอ้ยของ
ต่อยกันเปล่าสกัมบอ
ตายยังวะ
สกัมบอ
ตายยังตายยัง
ตายได้ไงกินกาแฟตาย เขากำลังซดกาแฟอย่างนี้อยู่เลยฮะสักพักหนึ่งแล้วเขาก็ตายเลย
อุ้ยตกใจ โอ้ยตกใจ อยู่เฉยก็กด มีใครอยู่ครับใครเนี่ย เบสเหรอ
ใช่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  ช่วยด้วย ไอ้อยู่ที่มันน่ากู
เชี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เบสอยู่ไหนวะ ไปอะไร
ไอ้เด็กไอ้เหี้ยมาด้วยกู
เร็วเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว เออเอาเดี๋ยวไปไป ของกูเต็มมือ หุย หุยแม่งกูได้เสียงแม่งเดินตตตตตตเงี้ย หุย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 
เฮ้ย
อุ้ย
เออ
เหี้ยวางดาวเลยพอไม่ได้อีกแล้ว
วิ่งตามมา
มันตามมาด้วย
ทำไมวางไม่ได้วะ
มันวิ่งอย่างไวอ่ะ
ร้อยตก
อ้าว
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 เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเบสตก
ตายเบสตกตายทำไมตายวะ
โอ้ยตึก
เรียบร้อย
แล้วมันต้องหันหน้าหนี
เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้า ตายเพราะอะไรอ่ะ
เอาแล้วบนยานตายได้ไงวะ
มันเอาไอ้เนี่ยมันเอาผีขึ้นมาบนยานไอ้
ตายหากันหมด เฮ้ยมันมาแล้ว
อุ้ย
มี
มีมิกนี่ว่ะเรียบร้อย
แม่งว้าผีขึ้นมาบนยานไอ้
เอ้า เอา mimic ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
อยู่อัดคลิปไปด้วยเมื่อกี้
ตอนที่ผมตายอย่างนี้
ตายเพราะอะไรอ่ะ
กระโดดลงไปกระโดดผมไม่ได้กระโดดลงผมกระโดดไปตรงหินแล้วมันก็ตายเลย น้ำตาย เมื่อกี้ไม่ได้อ่านคลิปไว้เสียดายเลยคลิปเพจเฮ้ย
ผมอัดไว้
กังฟูแพนด้า
เฮ้ยอะไร
กังฟูแพนด้า
แข่งผี
กังฟูแพนด้า
สู้ดิมันสู้อะไรกูชอบมันเร็ว
โอ้เขากลับมาแล้ว
อุ้ยใครวะ
เดี๋ยวแม่งตกใจหมด
เรียบร้อยตาย
เหี้ยมันเดินทะลุได้ไอ้สัสเลย ไปเอาล็อกอีก
เอาตายตายตาย
โดนแสงไหมล่ะ
เรียบร้อย
ตายจนตาถลน
เฮ้ย อุ้ยเดือมาแล้วคุณน่ากลัว เชี่ยคุณน่ากลัวดูดิอุ้ยอุ้ย เรียบร้อย
เดินมาก็ขำใหญ่เลย
เหี้ย
ไอ้กูก็นึกว่ามึง
เราไม่วิ่งลงออกจากยาน
ไม่ไปด้วย
เสียงอะไรวะ
เออผมก็ได้ยินเหมือนกัน อ๋อนี่ไง เหี้ย
ดูกูไปโทษคนตั้งนาน
ใครตายใครตาย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
โดโด
อุ้ย โอ้โหกูจะรอดยังไงกูจะรอดยังไง เออเออ โอ้ อุ้ย
เย็ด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  เย็ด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  เพลงกูวังเวง เพลงกูวังเวงเลย
เอาพร้อมกัน
เย็ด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 
เออว่ะเออตายหาย
Yes yes
เราเป็นศิลปินกลางอวกาศถูกทิ้ง
Yes
ต้องระบายความเครียด
Yes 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 Yes
เย้เย้
Yes
เอากีตาร์โซโล่หน่อยกีตาร์โซโล่ กีตาร์โซโล่ดิ ท่องบทสวดมนต์ภาษาอะไรวะ โอ้ยฟ้าผ่าด้วยยังเพลงแม่งเศร้า เรื่องบรรยากาศโคตรเต็มใจเลย
ปวดคอใช่ไหมจะตายหาแล้ว ไม่ไหวแล้ว
คือชักจะเริ่มรำคาญแล้วมึงใครก็ได้มึงซื้อพวกมาที่เหี้ยกูจะทุบหัวแม่ง กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูอยากเป็นชาวล็อกไอ้ ซื้อโซเวลไปดิซื้อโซเวล
ได้
ข้าทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วกับงานที่แม่งกดดันเหลือเกิน กับลูกทีมที่ไม่ทำอะไรนอกจากร้องคำว่าเย็ดเย็ดเย็ดตลอดเวลา กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ปี
เย็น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 
ไป
พวกเขายังไม่ Dope เย็ดๆกันเลยยังไม่เลิกเลย
ไอ้ยังไม่เลิกอีกเหรอ
เออ
เฮ้ยมันเฮ้ยมันจับผมใส่หน้ากากเอง
เอาทิ้งเอาทิ้งครับเอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง
กดทิ้งไม่ได้ด้วย
เชี่ย
อ่ะถ้าเปลี่ยนเป็นหน้ากากต้องเลื่อนลูกกิ้งมาออก
มันกดไอ้นี่ไม่ได้ครับกดทิ้งไม่ได้
ใช่ใช่รอบที่แล้วก็เป็นประมาณ
ต้องไม่งั้นคุณฟุกก็ต้องถือนี่ครับถือเนี่ยใหญ่ๆจะได้ไม่
อันนี้
บัก
โอเค ผมเหลือช่องว่างอีกช่องหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่หน้ากากใส่เขา
ได้
โอ้โห
อย่าหันมาหาผมนะ
ผมจะแปลงร่างให้เขาดูผมจะเฮนชินใส่เขา
อย่าหันมาหาผมก็พอ
มีคนจะทิ้งบอมมาเซฟ
ถึงตอนนั้นผมควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วดิ
เฮ้ย
ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะ
ถอยถอยเบสถอยเบสถอย
ใส่หน้ากากเฉย
คุณใส่เลยคุณใส่เลยไปแกล้งพวกเขาไป เดินมาทำไม เดินมาทำไมเดินมาทำไม
เซฟ
เดินมาทำไม ไอ้ไม่ใช่เพื่อนเรา เอา
ชิบหายแล้ว
เอา อย่า
อุ้ยอะไรวะ
ใครโดนหมาแดกนะ
ชิบหายแล้ว
คุณตายแล้วเหรอ
เย็ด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 
กูอะไรเย็ด
คุณตายได้ไงอ่ะคุณตายได้ไงอ่ะ
เย็ดเย็ดอยู่บนยานเลยเหี้ยหมาแดกตาย
เซฟตายเหรอ
หมามันไม่ฟัง
แล้วไอ้พวก
มันแดกกูยา
นักดนตรีคันที่แม่งตายหมดเลยดูดิ
เอ้า